ตำรวจไซเบอร์บุกตรวจค้นศูนย์กระจายสินค้า บริษัทขนส่งเอกชนในบางปูจังหวัดสมุทรปราการยึดคอม อุปกรณ์ต้องสงสัยเกี่ยวโยงขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมียวดีประเทศเมียนมา วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 68 พลตำรวจโท ไตรรงค์ผิวพันธ์ ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำกำลังเข้าตรวจสอบศูนย์คัดแยกกระจายสินค้า บริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ก่อนตรวจยึดเครื่อง CPU คอมพิวเตอร์ 15 เครื่อง คีย์บอร์ด 6 อัน เมาส์ 8 อัน เครื่องสำรองไฟ 2 เครื่อง อุปกรณ์เชื่อมต่อ network hub 1 เครื่อง สายแลน 5 เส้น ตัวรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตยี่ห้อ TP-Link 24 กล่อง โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Redmi 5 เครื่อง สายชาร์จโทรศัพท์ 49 เส้น ซิมการ์ดโทรศัพท์ยี่ห้อ Pego และ T-Mobile 55 ซิม โดยพันตำรวจเอกกฤตัดกล่าวว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่ระมาด และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้ทำการตรวจยึดโทรศัพท์มือถือจำนวน 1,251 เครื่อง ซิมโทรศัพท์ต่างประเทศจำนวน 274 ซิม และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จำนวน 19 ชุดในพื้นที่ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก โดยทางเจ้าหน้าที่คาดว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์มือถือดังกล่าว เป็นของกลุ่มขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงเมียนมาที่ต้องการย้ายฐานการปฏิบัติการไปอยู่ฝั่งประเทศกัมพูชาด้านตรงข้ามจังหวัดสระแก้ว ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4 ทำการสืบสวนทราบว่าก่อนหน้านี้ ได้มีการส่งพัสดุมาแล้ว1ครั้งเป็นพัสดุ 6 กล่องใหญ่ โดยส่งผ่านบริษัทขนส่งเอกชนสาขาแม่ระมาด โดยปลายทางมีชื่อผู้รับเป็นหญิงที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว นอกจากนี้ยังพบว่าเส้นทางขนส่งสินค้า ถูกไปรวมที่จุดกระจายของบริษัทเอกชนรายหนึ่ง ที่จังหวัดพิษณุโลกก่อนส่งต่อมาที่จุดคัดแยกที่ศูนย์กระจายสินค้าสาขาบางปูจังหวัดสมุทรปราการ จึงติดตามเข้าตรวจสอบพบคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้ทำการยึดไว้ตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป